กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัต และก็ เรื่องผีๆสางๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำนาน อืม มันจะเป็นยังไงนะครับกับรายการ คลิปที่เขาบอกว่าดูแล้วจะต้องขนลุก ปะ น่าจะ TikTok นะเนี่ย อืมน่า เฮ้ยเห็นหน้าไหมน่ะ เห็นหน้าหรือเปล่าวะ เห็นหน้าหรือหรือเห็นแค่ผม โอเคไม่มี โอเค ก็ไม่มี ไม่มี เฮ้ยขนลุกเลยว่ะ อ่าฮะนี่เขาวงให้ดูนะครับเห็นแค่ผมหรือหรือหรือเห็นหน้าเลย เห็นแค่ผมนะครับ เออเห็นหน้าเลยนี่หว่า แต่ช่องหลังตู้มันแคบมาก แล้วตะกี้หน้าที่โผล่มามีเงาด้วยนะครับ ผีมีเงาด้วยหรือวะ ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับคอมเมนต์อืม ผีมีเงาด้วยเหรอ ไม่แน่อาจจะจัดฉากนะครับแต่น่ากลัวดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อือหือ อือหือ มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสโลสิ อือหืออือหือ อือหือชัดเจนเป็นหน้าเป็นตาเลยโอ้ my god นี่นะครับผมยาวด้วย อ่าฮะ อืม อืม อันนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ท่านผู้ชมคิดว่าตรงไหนอ่าฮะ อ่าโผล่หน้ามาอีกแล้ว ทำไมมันชอบโผล่หน้ามาออกกล้องกันจังเลยโอ้ขนลุก อือหือเฮ้ยอันนี้คุ้นๆนะ ผมเคยเอาไปจัดรายการนี่หว่า เอ้ย อือแล้วทำไม เหมือนผมไม่ได้ดูฉากนี้วะ โอเคไฟปิดอืมไม่อยู่ละกูไปละ ประเด็นคือเปิดเองไม่เท่าไหร่นะครับแม่งปิดเองด้วย อืม
Dogs are ready for bed. It's just a peaceful night here.
อืม
Getting ready to go to bed myself. What the fuck is that?
อืม
What? Oh, God, fuck is that?
อะไร อะไร
What?
โอ้โอ
Oh,
้
God!
ฮ่าขนลุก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  อืม ผมว่าต้องอยู่ตรงประตู อืม เห็นไหมเห็นไหมแวบแวบแวบตะกี้ อืม ยังไม่เห็นแฮะ ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง อื้อหือ อันนี้น่าจะเฟกเลยนะ มันมันชัดเกิน อ๋อ อาจจะเป็นลูกหลานเขานะครับ วิ่งแล้วก็วิ่งไปข้างหลัง มันก็เลยไม่เห็นออกมาฝั่งนี้ อันสุดท้ายผมว่าอย่างนั้นนะ อันสุดท้ายไม่น่าจะใช่ผี ก็ยังอยู่อยู่กันใน TikTok อยู่นะครับ
Look at this place. Man. Hey, man. Look at
What's up?
อือฮึ
this one.
อืม รู้สึกว่าหลุมศพมันจะมีช่องว่างนะครับ
Oh, yeah. The Dude. Can you see in there? Almost. Almost.
ผมว่าเฟก ซี จี แน่เลยแบบนี้นะครับ ตัดต่อนะครับแบบนี้ อันนี้เฟก อันนี้เฟก อือฮึ
What the hell is that? Yo, that's an alien. Let's go near it.
Go.
Let's go near it.
All right.
All right. Are you scared?
Go look, look, just look, bitch.
We keep getting too closer to it.
อืม มีลูกตา
What is this?
แล้วไงต่อ
Is that a cat or?
อืม อันนี้กวนแล้วนะครับ อันนี้กวนแล้ว อ่าฮะ อืม มันหันตามามองด้วย
To the right.
Okay.
And they should be over on those shelves down there.
อือฮึ อันนี้อะไรเอ่ยเอ่ยเอ่ย มีให้ลุ้นอีกแล้วโธ่ คงไม่จาดกันอีกนะ จาดกันเมงเซ็งชิบหายเลย
Uh, is it
ดูคลิปผีไม่ดูคลิปดูคลิปจาดโธ่
the room with all like the plastic boxes?
อ่า
No, over on the wall there are shelves that has
ไม่ได้ยิน เลยว่ะ
canned goods on them.
Uh, okay.
เนี่ยมันมีให้ลุ้นแบบนี้แล้วมันก็แบบมันค่อนข้างน่ากลัวนะเวลาต้องลุ้นอะไรสักอย่างเนี่ย เออเออเฮ้ยตกใจหมด เออเอออ๋อแตงกวาดอง
Okay, found him.
เมาแตงกวาดองนะครับ อืมอืม
This right here is the Annabelle doll. As you can see,
อันนั้นไม่ใช่ผี
excuse me one sec.
ชิบหายแล้ว
Did you? Oh, no.
เฮ้ย อันนี้ผมว่าเป็นลูกเล่นของทางยังไงล่ะ ทางร้านเขานะครับ ไม่ใช่ผีหรอกผมว่า อืม ฆาตกรเหรอ ทางฝรั่งเขาก็กลัวฆาตกรนะครับ ถือมีดเลยนะใช่ไหม เออ เขาตัดสินใจอัดตัวเองตอนนอน อัดคลิปตัวเองตอนนอน อือฮึ เฮ้ย
Hello, Billy.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มือมันมาจากไหนใช่ไหม
Please.
อือฮึ
I don't want to be alone. We can play forever.
ไม่อยากอยู่คนเดียว เออโอ
And ever.
อันนี้ไม่ใช่คลิปผีนะครับ เป็นคลิป TikTok ปกติ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เอามีคนเคาะ อือฮึ อือฮึ เอาอีก อีกทอดหนึ่ง ยังไงวะ เออ ใจเอ๋ อือหือ อือหือ โอเค คลิป น่ากลัวของ TikTok อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ผี แต่ไม่เป็นไรดูไปเถอะ อย่าจาดกัน อย่านะ โอเค ไม่จาดโถเอ้ย
What the fuck is wrong with you? You're
อืม อันนี้สะพาน สะพานแขวนไม้เก่าๆ อ๋อ นี่ขับรถ คงไม่มีอะไรอยู่ปลายสะพานนะ โอเค ไม่มี
I'm watching this dude
กลางวันแสกๆ อะไรเนี่ ย
through the mirror,
อ่า ดูที่กระจกรถ
right? And
อ่า เขาขยับ หัว
his face is moving, but the
แต่ใน กระจกไม่ขยับ
look at that, his face just moved, but the guy in the, the mirror is seeing the same. Yo,
อะไรวะ
the Matrix is broken.
เออ Matrix is broken
Bro, you good, bro? Whoa.
อะไร อ่ะ
Good, my guy?
อืม ตะกี้ผมว่ามีกลไกอะไรบางอย่างนะ ไม่งั้นก็พวกใส่ถ่านอะไรแบบนี้มากกว่านะ มันคงไม่เล่นกันกลางวันแสกๆแบบนี้หรอกผมว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ แดกหวีเนี่ยนะ
My cat is so lucky when I see him on
<laughs> เฮ้ย ขอคลิปน่ากลัวน่ากลัวไงได้คลิปแดกหวีเอมาหมดเนี่ย
my There.
โอ้โหแมว
Baby.
โอเครู้สึกว่าคลิปหลังๆจะซอฟลงนะครับ โอ้โอ
Oh my God.
เออ
Are you?
แถมดิสโทเลตอีก
I'm scared. What are you doing in there?
<laughs> โอเคปิดคลิปได้สวยนะครับแบบนี้ จะได้ไม่น่ากลัวจะได้ไม่ติดตามมากเกินไป โอเคนะครับก็สมควรเก็บลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับเย้ฮู้อืม ความจริงผมก็ขอให้น้องๆส่งมาให้นะใน part ก่อนๆนู่น แต่ก็ยังไม่เข้าขั้นนะยังทำไม่ยังไม่ทำให้ผมขนลุกผมก็เลยต้องหาเองแบบนี้ไง อยากร่วมสนุกกิจกรรมอีกหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ได้ อีอีแล้วก็หาคลิปหลอนๆมาดูด้วยกันนะครับ <laughs>